สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้พบกับครูนิวอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาเรียนในบทเรียนของวิชาดนตรีนะครับ ซึ่งวันนี้ เราจะเรียนในบทเรียนอะไรนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามารับรู้กันอีกที ตอนนี้คุณนิวก็อยากจะพูดในของสถานการณ์โควิด ตอนนี้ก็เริ่มเบาบางลงแล้วนะครับ ในจังหวัดของเราแล้วก็ในระดับประเทศนะครับ ยอดผู้ติดเชื้อวันนี้ก็ลดลงนะครับ เหลือ เจ็ดสิบ วันที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมาเนี่ยก็ เหลือ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ กว่าคนเท่านั้นเองนะครับ ส่วนในระดับประเทศก็หมื่นหน่อยๆนะครับ แต่ว่าผู้คนก็ยังป้องต้องป้องกันตัวนะครับ นะ ก็ การล้างมือด้วยแอลกอฮอล์นะครับ การใส่หน้ากากเมื่อออกจากบ้านนะครับ ก็สามารถช่วยได้นะครับ ป้องกันเขาป้องกันเรานะครับอ่ะ ทีนี้เรื่องที่ต่อมานะครับ ก็จะมี คุณนิวได้ทำจะทำ เอ็ม วี นะครับ เป็นผู้กำกับและเขียนบทเองด้วยนะครับ แล้วก็ทีนี้มีผู้แสดงก็คือครูขวานเป็นผู้แสดงนำ แล้วก็มีคุณครูหวานเป็นผู้เป็นนักร้อง นะครับ ร้องได้ไพเราะมากเลยนะครับ อยากให้นักเรียนได้เข้าไปรับชมรับฟังนะครับ เพราะฉะนั้นคุณนิวก็จะมี ลิงก์แปะไว้ในใต้ ใต้เนื้อหาของคุณนิวนะครับ ให้นักเรียนลองไปสามารถฟังได้นะครับ ฟังได้นะครับนะก็เชิญชวนผู้ปกครองนะครับนะร่วมกันฟังด้วย เพราะว่ามันเป็นการประกวดด้วยนะครับ ถ้าถ้าท่านช่วยกันดูนะครับ มันก็จะมี ยอดคลิกยอดละยอดวิวสูงขึ้นนะครับ ก็จะมีโอกาสที่จะได้ได้คะแนนจากคณะกรรมการมากขึ้นนะครับนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ทีนี้เพื่อจะให้สืบเนื่องกันนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับ เรียนในบทเรียนเนื้อหาของ หน่วยการเรียนรู้ที่ ห้า การสร้างสรรค์ดนตรีนะครับ ซึ่ง อ่าก็คือเป็นเนื้อหาของเรื่องดนตรีต่อเลยนะครับ วันนี้เราจะเข้าเรื่องขับร้องพอดีเลยนะครับ นักเรียนอาจจะได้อยู่ใน เอ็ม วี คุณนิวก็ได้นะอ่านะครับ เดี๋ยว วันนี้กิจกรรมมีอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอ่ะอันแรกเลยนะครับ นะอันแรกเลยนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนของเอ่อการร้องเพลงให้ไพเราะนะครับ ถ้านักเรียนอยากร้องเพลงให้ไพเราะควรปฏิบัติอย่างไร ยกตัวอย่างมาหนึ่งข้อนะครับ ไปดูซิ ร้องเพลงอย่างไร คำตอบก็คือออกเสียงให้ตรง ตามทำนองเพลงนะครับ ออกเสียงให้ตรงตามทำนองเพลงนะครับ เช่น ถ้ามีเพลงทำนองเอ่อเพลงช้างง่ายๆเลยนะครับ เพลงช้างนักเรียนก็ ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า อันนี้ก็คือตรงตามทำนองเพลง ถ้าไม่ตรงก็จะเป็นช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า อันนี้อันนี้เขาเรียกว่า ไม่ตรงตามทำนองเพลง หรือเราเรียกอย่างว่าเพี้ยนนะเคยดูไหมครับนักคุณคือนักร้องเสียงเพี้ยนครับอ่าประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ หลักการขับร้องเพลงเบื้องต้นนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ นักเรียนเนี่ยต้องฝึกขับร้องเพลงนะครับ เพื่อให้ประสบความสำเร็จนะครับ และสามารถร้องเพลงได้อย่างไพเราะน่าฟังนะครับ ก็จะมีการปฏิบัติอย่างนี้ หนึ่งนะครับ การหายใจหายหายใจเข้านะครับ ในการร้องเพลง การหายใจทางจมูก และการหายใจทางปากนะครับ โดยการขยายหน้าท้องและปล่อยกล้ามเนื้อท้องตามสบาย เมื่อสูดลมหายใจเข้าอย่างต่อเนื่องและเต็มที่ท้องจะป่อง อืม นะครับ การหายใจออกในการร้องเพลงจะใช้การเป่าลมออกนะครับ จากทางปากและปล่อยลมออกให้ยาวและต่อเนื่องนะครับ เอาง่ายๆนะครับ นักเรียนส่วนใหญ่เวลาเราร้องเพลงเนี่ยจริงๆแล้วนะครับ การที่เราจะร้องเพลงได้อย่างมีประสิทธิภาพก็คือต้องหายใจให้เป็นด้วยนะครับ วิธีการหายใจก็ง่ายๆนะครับ นักเรียนจับท้อง นักเรียนหายใจเข้าปุ๊บนะครับ หรือจะทั้งปากหรือทั้งจมูกก็ได้ครับ ท้องนักเรียนต้องป่องออกมา นักเรียนเอามือจับท้องนักเรียนเอาไว้นะครับ แล้วก็ น่าท้องป่องไหม ค่อยๆปล่อยออก นี่คือการหายใจที่ถูกต้องนะครับ ไม่ใช่หายใจเข้าท้องแฟบนะ หายใจเข้าท้องต้องป่องนะครับ ถ้าใครไม่ป่อง โอ้โห หนูหายใจมาไม่เคยป่อง คือพูดง่ายๆคือถ้าร้องเพลงหนูก็ต้องหายใจให้มันท้องป่อง ประมาณนี้นะครับ แล้วเราค่อยเปล่งเสียงออกไป อ่า นะครับ ต่อมา การควบคุมการหายใจต้องควบคุมลมหายใจเข้าออกและพยายามเก็บลมให้พอเหมาะกับเสียงร้อง หลังจากนั้นค่อยๆผ่อนลมอย่างออกอย่างเสมอนะครับ อ่า เช่น เก็บลมเข้าไปนะครับ แล้วก็ปล่อยออกมา ไม่ต้องแบบเก็บโหเกิน เก็บจนแบบเต็มปอดเลยนะครับ เกินพอดีนะครับ นะ ค่อยๆเก็บอย่างพอดี เราจะร้องประมาณนี้ แล้วก็เก็บลมประมาณนี้พอนะครับ นะ แต่บอกไม่ได้นะว่ามันจะเก็บประมาณไหนก็คือต้องรู้ ต้องฝึกบ่อยๆ ฝึกฝนนะครับ ของพวกนี้ต้องฝึกฝนนะครับ ข้อที่สี่ การขับร้องเพลงทุกครั้งต้องออกเสียงให้ชัดเจนและถูกต้องตามเนื้อร้องนะนะครับ ก็สำคัญเลยก็จะมีเรื่องของเอ่อการออกเสียงอักขระนะครับ คำควบกล้ำต่างๆนะครับ รอเรือแล้วก็ลอลิงนะครับนะ ก็เอ่อกลับ กลับอะไรอย่างนี้นะครับ ออกเสียงให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็เนื้อเพลงก็ต้องถูกต้องด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องมีการฝึกฝนที่ค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับ เป็นเรื่องเขาเรียกว่าใส่อารมณ์และความรู้สึกให้เหมาะสมกับบทเพลง อ่า อันนี้ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเพลงช้าก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น อ่า อารมณ์รู้สึกเศร้าเนืองๆ อ่า อิ่มเอมซาบซึ้งนะครับ แล้วก็ทำอารมณ์นะครับ ให้มันเหมาะสมนะครับ การร้องเพลงก็อย่างเพลงเศร้า เพลงซาบซึ้งเนี่ย เราก็จะใช้เสียงที่ค่อนข้างเอื้อนยาว เพลงเร็วเราก็จะใช้การร้องเพลงที่ค่อนข้างใช้คำสั้นๆนะครับ กระชับไม่ค่อยเอื้อนนะครับ เราจะเน้นความสนุก เพราะฉะนั้นเทคนิคต่างๆเนี่ยหลายๆอย่างอาจจะอยู่ที่การฝึกฝนนะครับ อ่ะ ให้นักเรียนทำเครื่องหมายสาม หน้าข้อความที่ถูกต้องและทำเครื่องหมายแปดหน้าความที่ผิดอ่ะอันนี้ในกรณีที่เราเรียน อ่า ออนไซต์คือไปเรียนในห้องเรียนกันด้วยกันอ่ะทีนี้เรามาทำพร้อมกันเลยดีกว่า การหายใจเข้าในการร้องเพลงจะหายใจทางจมูกและสูดลมสูดลมให้มากที่สุดใช่ไหม ใช่ไม่ใช่อ่ะดูกัน นะครับ ผิดนะครับนะพอเหมาะนะครับพอเหมาะไม่ใช่มากที่สุดนะครับให้พอเหมาะนะครับต่อมาการหายใจอ้าวเผยไปซะแล้วการหายใจออกในการร้องเพลงจะใช้ปากเป่าลมออกทาง จากทางปากและปล่อยลมออกให้ยาว อย่างต่อเนื่องนะครับนะประมาณนี้ ข้อสุดท้ายก็ใส่อารมณ์และความรู้สึกให้เหมาะกับบทเพลงนะถูกต้องไหมถูกต้องนะครับนักเรียนเพิ่งเรียนเมื่อกี้นี้อืม ไปต่อเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยววันนี้นะครับก็ให้นักเรียนนะครับมีกิจกรรมให้นักเรียนแต่ว่าเดี๋ยวข้ามไปก่อนอ่านะครับ สรุปก่อนนะครับง่ายๆนะครับหลักการร้องเพลงเบื้องต้นนะครับทำหายใจให้ถูกวิธีนะครับ หายใจถูกวิธีทำยังไงครับ หายใจเข้า อ่าถ้าถ้าถ้าตามหลักที่คุณนิวสอนเลยนะคือ เราดูกระจกเนี่ยไหล่จะต้องไม่ยกเนี่ย ผิดเลยอันนี้ผิดไม่เอาไม่เอานะครับ หายใจเข้าท้องป่อง ไหล่ไม่ยกนะครับไม่ใช่ไหล่ยกไม่ถูกต้องนะครับหายใจเข้าท้องป่อง นะครับแล้วก็ทำการเปล่งเสียงออกไป อ่าเช่น หายใจเข้า มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาแหมประมาณนี้ถ้าไม่รู้หายใจเข้าเราเราเราร้องเลยมีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาฮะต่างกันไหมครับต่างกันไหมอีกรอบหนึ่งนะอีกรอบหนึ่งหายใจเข้า มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาแหมเห็นไหมครับมีความกังวานเสียงมากกว่านะครับเพราะนั้นการหายใจนี่ถือเป็นหลักสำคัญของการร้องเพลงเลยนะครับแล้วก็ออกเสียงให้ตรง ตามทำนองเพลง ไอการออกเสียงให้ตรงตามทำนองเพลงฝึกอย่างไรนะครับฝึกอย่างไร นี่ฟังบ่อยๆนะครับฟังให้บ่อยนะครับไม่ใช่ซ้อมร้องให้บ่อยนะ การฝึกออกสอนเสียงทำนองเพลงให้ตรงตามทำนองเพลงคือต้องฟังให้บ่อย นะครับอย่างเราฟังเล่นๆเนี่ยเราฟังห้ารอบสิบรอบใช่ไหมครับในการที่เราจะเอามาร้องเล่นๆนะครับแต่นักร้องส่วนใหญ่ฟังกันเป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบรอบนะครับบางคนก็เป็นร้อยรอบนะครับเพื่อให้มีการจำโน้ตนะครับจำโน้ตได้แม่นขึ้นเพราะนั้น การฝึกร้องเพลงไม่ใช่เพียงแต่การ ฝึกซ้อมร้องอย่างเดียวนะครับ การฟังนี่เป็นสิ่งสำคัญนะครับมากเลยนะครับ ไม่งั้นนักเรียนจะจำโน้ตไม่ได้แล้วก็ร้องเพี้ยนนะครับ เวลานักเรียนดูรายการนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือคนไม่ค่อยได้ฝึกร้องเพลงนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้ฟังเพลงแบบ จริงจัง นะครับ นักเรียนต้องลองฝึกลองฟังเพลงแบบจริงจังนะครับนะ แล้วก็ใส่อารมณ์ตามบทเพลง ตรงนี้เดี๋ยวพอเราเก่งเดี๋ยวมันจะมีอารมณ์เข้าไปในเพลงเองนะครับ เพราะนั้นก็ อันหลังนี่จะน่าจะอยู่ที่การฝึกซ้อมอยู่เป็นประจำอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็คืองานที่ให้นะครับภาระงานครูจะให้นักเรียนนะครับ ลองร้องเพลงสักหนึ่งเพลง เอาไม่จำกัดแนวแล้วกันจะเป็นลูกทุ่งก็ได้นะครับ หรือจะเป็นอ่า สากลก็ได้ หรือจะเป็นอ่าลิซ่าก็ได้และลิซ่าก็ได้อ่านะครับ เอาที่นักเรียนชอบนะครับนะมาสักอ่าสิบวิถึงยี่สิบวิหรือว่าท่อนฮุกหรือเขาเรียกว่าท่อนแยกหรือที่ที่เรียกว่าท่อนติดหูสักหนึ่งท่อนก็ได้นะครับ ก็ นักเรียนร้องเพราะนะครับร้องลูกทุ่งเพราะ ร้องเพลงสากลเพราะ ร้องเพลงสตริงเพราะนะครับถ้าเรามีโอกาสคุณอาจจะส่งนักเรียนเข้าไปประกวดหรือทำ เอ็ม วี ให้นักเรียนก็ได้นะครับเพราะนั้นนักเรียนก็อา อาจจะ ลองดูฝึกซ้อมมาก่อนนะครับฝึกซ้อมสักหน่อยแล้วก็ส่งคลิปวิดีโอมานะครับก็เช่นเคยนะครับส่งใน Padlet นะครับนักเรียนก็อัดมาแล้วก็ส่งมานะครับเอาแค่สัก สิบถึงยี่สิบวินาทีก็พอนะครับอย่ามากกว่านั้นเดี๋ยว Padlet มันจะส่งเข้าไม่ได้นะครับนะครับเดี๋ยวครูนิวก็จะเข้าไปฟังที่นักเรียน ร้องเพลงมานักเรียนก็อาจจะเปิด ลำเครื่องเสียงเครื่องนึงแล้วก็ มือถืออีกเครื่องนึงก็อัดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้า ไม่มี ดนตรีก็ร้องสดให้คุณนิวฟังก็ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็เดี๋ยวพวกเราเพื่อนๆนักเรียนก็ช่วยกันดูในคลิปวิดีโอแล้วกันว่าใครร้องเก่งร้องไม่เก่งไงใคร ไม่กล้าไม่เป็นไรนะครับร้องผิดร้องเพี้ยนต้องเราต้องเริ่มนับหนึ่งนะครับวันนี้เราต้องเริ่มนับหนึ่งนะครับอ่ะตอนนั้นก็สรุปวันนี้นะครับก็คือการบ้านคือหนึ่งให้นักเรียนไปฝึกร้องเพลงนะครับแนวไหนก็ได้ตามที่นักเรียนชอบนะครับสองก็คือคุณนิวส่งลิงก์ไปนะครับ เพลง เอ็ม วี ครูไทยยิ้มได้เมื่อภัยมานะครับในข้างล่างลิงก์นักเรียนก็สามารถนะครับคลิกเข้าไปฟังแล้วก็ให้กำลังใจคุณครูด้วยนะอย่าลืมเข้าไปเม้นด้วยนะครับนะก็จะมีผลต่อคะแนนด้วยนะครับฝากด้วยนะครับนักเรียนวันนี้ก็ ง่ายๆสั้นๆนะครับ บ๊ายบาย